สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วครับรายการข่าวตลาดล่าง ข่าวทะลุไมค์ วันนี้เผลอแป๊บเดียววันศุกร์แล้วครับตรงกับวันที่8ตุลาคมพุทธศักราช2564วันนี้เป็นวันขึ้น2ค่ำเดือน11ปีฉลูครับ อ่ะล้อมวงเข้ามา ก็จะเอาอะไรต่อมิอะไร มาวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ให้ท่านฟัง ท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั่นเป็นปกติในระบอบประชาธิปไตยและโดยเฉพาะไอ้เสี้ยวหนึ่งหรือว่าประชาธิปไตยสลึงเดียวอย่างนี้มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์คนพาลก็เยอะครับ นะคนเชียร์ก็มากก็ไม่เป็นไร ผมมีหน้าที่ของผมผมก็ทำตามหน้าที่ รายการนี้ไม่ได้มี เรียกว่า ไม่ได้มี ระบบระเบียบหรือว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ไทม์ไลน์แน่นอนว่าจะต้องมาอย่างนั้นอย่างนั้นนั้นเป๊ะเป็นข่าวการเมืองบางวันจะเห็นว่า ครื้นๆก็ร้องเพลงให้ฟัง มันเหมือนกับทอล์กโชว์ครับ อย่าไปเครียดอย่าไปคิดอะไรมาก อย่างวันเนี้ย ตู่ หักแหลกแล้วแหกด่าน ยึดพลังประชารัฐได้แล้ว ยึดในใจนะครับ แล้วเรื่องจริงๆไปดูปลายเดือนนี้ที่เขาจะประชุมใหญ่กัน ผมมีความคิดว่าเขายึดได้ก็แล้วกัน ใครๆก็อยากจะอยู่กับนายก ใครๆก็อยากจะเอานายกมาเชิด หันไปดูเมื่อการเลือกตั้งปี 62 สิครับ ถ้าไม่มีคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยสสทั้งหลายมันจะได้กันสลอนไหม อดีตสสก็มี แต่คนที่เล่นการเมืองระดับท้องถิ่นอบจ.นายกอบจ.เทศบาลคนใหม่เข้ามาเยอะฮะ ภาคใต้เนี่ย10 กว่าคน คนใหม่ทั้งนั้น นั่นคือบารมีของประยุทธ์ไม่ใช่ผมเชียร์ประยุทธ์แต่ผมเล่าอดีตให้ฟัง คำเดียวของประยุทธ์ก็คือ บ้านเมืองสงบ จบที่ประยุทธ์บ้านเมืองสงบจบที่เรื่องลุงยุทธ ว่าเขาไม่ได้สงบจริงๆเว้ยใช่ไหมล่ะ ทุกวันนี้ทุกคนอยู่กับบ้าน อยู่กับบ้าน ถูบ้านเช็ดบ้าน ไปไหนไม่ได้ ตลาดเงียบเหงาไปหมด ถนนหนทางก็รถราไม่ค่อยติด นี่สงบจริงๆฮะ ก็เขาโฆษณาไว้บ้านเมืองสงบจบที่ลุงตู่ ก็จบจริงๆครับ จบจริงๆเห็นกันอยู่ไม่ใช่ผมพูดมดเท็จพูดเฟกนิวหรืออะไรต่างๆจนเขาได้สสภาคใต้มา10 กว่าคนน่ะเอางี้ก็แล้วกัน นะสามารถจะเจาะไข่แดงพรรคประชาธิปัตย์ได้ เวลานี้ก็มีปัญหากันอยู่ในพรรค ซึ่งแรกๆเนี่ยตอน ลุงป้อมเข้ามาแล้วก็ดึงประธานยุทธศาสตร์เข้ามา แล้วก็บอกว่า ต่อไปนี้ไม่มีมุงไม่มีก๊กไม่มีกวนไม่มีเหล่าไม่มีคอกแล้ว ทุกคนขึ้นอยู่กับลุงป้อม ขึ้นอยู่กับลุงป้อม แต่ตรวจสอบแล้ววันนี้ คือเขาตั้งชามข้าวแล้วเนี่ย ตั้งชามข้าวแล้วประยุทธ์ก็ยังไม่ตักข้าวเสิร์ฟตาชามข้าวมีอยู่2 ชาม ฉะนั้น ในพรรคก็แย่งกันสิครับ ก็เลยเกิดเป็นมุ้งไอ้นี่อุดหนุนคนนี้ไอ้นี่หนุนคนนั้นไอ้นี่หนุนผมนับดูแล้ววันนี้ประมาณสัก8 ก๊ก 8 <laughs> ก๊ก ปฏิเสธความจริงไม่ได้หรอกครับ มันเป็นความจริงภายในแต่ข้างนอกเนี่ย ท่านจะปฏิเสธยังไงจะพูดยังไงท่านพูดได้แต่ชาวบ้านเขาไม่เชื่อ อย่างวันนี้มีข่าวออกมาว่าลุงป้อมดันเองให้ตู่ลงชิงนายกสยบข่าวรอยร้าวสบายใจแล้ว4 กรมคืนให้ประชาธิปัตย์ไป นะอย่างข่าววันนี้ และก็วันนี้ สมาชิก พรรคพลังประชารัฐเขาจะช่วยอุ้มลุงป้อมไปปราจีนบุรีครับวันนี้ วันศุกร์ที่8เขาจะอุ้มลุงป้อมไปปราจีนบุรี วิรัช รัตนเศรษฐ์บอกว่าผมและสสสัก20 คนจะไปลงพื้นที่ รับฟังปัญหา บางคนยังติดภารกิจช่วยเหลือประชาชนเรื่องน้ำท่วมแต่จะไปฟังปัญหา หรือฟังตัณหา ก็ว่ากันไป หัวหน้าพรรคไปก็คนเยอะหน่อยก็สัก20ไปเกะกะทำไมล่ะ ไปช่วยประคองลุงป้อมมา ลุงป้อมยังแข็งแรงอยู่ยังเดินได้ นะผมแย่อีเล่นอย่างนั้นแหละ ยังแข็งแรงอยู่สมองยังปิ้งมันจะเป็นหัวหน้าพรรคได้ไง <laughs> ใช่ไหม ไปปราจีนพี่น้องชาวปราจีนได้เห็นตัวจริงเสียงจริงวันนี้ นะไม่มีตัวปลอมนะเขาไปตัวจริงๆตัวเป็นๆเลยวันนี้ นะจะได้เข้าพบหรือเปล่าจะได้ร้องทุกข์ร้องเรียนไปฟังปัญหาจริงหรือเปล่า หรือจะโดนสสกันไว้หมด กันไว้หมด นะไม่ให้เข้าเลยหรือเปล่า นี่แหละ คือปัญหามันอยู่ตรงนี้มีการจัดตั้งกันขึ้นมา มีการจัดตั้งกันขึ้นมาคือว่า นายกก็ดี รองนายกอย่างลุงป้อมก็ดีอนุพงศ์ก็ดีจะไปตรวจน้ำท่วมไปเยี่ยมนู่นนี่นั่นเขาก็จะเอาหัวเนี่ยคะแนนของเขาเนี่ยมายืนอยู่แถวหน้า จัดระเบียบเรียบร้อยครับ จัดระเบียบเรียบร้อยไอ้ใครที่ไม่ใช่แฟนคลับพลังประชารัฐเฮ้ยอยู่ข้างหลัง หรือว่ากันออกไปข้างนอก นะตำรวจเจ้าหน้าที่จะคอยยืน กันเป็นแถวเรียง1เรียง2เรียง3ครับ ฉะนั้นไม่มีโอกาสจะได้คุยกันลุงป้อมตัวต่อตัว ไม่มีแล้วครับ ฉะนั้นการไปลงพื้นที่เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมจะได้รู้ความจริงไหม มันไม่ได้รู้ความจริงเห็นกันอยู่รู้กันอยู่ แต่เขาไม่พูดกัน แต่ผมปากเสียดันมาพูดครับ ดันมาพูดเห็นมาแล้วครับ ลุงป้อมบอกไม่ติดใจน้อง กระแสความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนี่ว่ากันตามเนื้อข่าววันนี้นะครับ จนมีการคาดเดาว่าจะมีการยุบสภาเร็วๆนี้ <coughs> และมีพรรคการเมืองที่เริ่มโยนหินถามทางเสนอชื่อแคนดิเดตนายกแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานเนี่ย เขาเสนอกันหมดแล้วเหลือเพื่อไทยเพื่อไทย <laughs> สองขั้วขั้วหนึ่งก็คือขั้วผัวกับขั้วเมียขั้วคุณหญิงความเห็นไม่ตรงกันปกติในระบอบประชาธิปไตยอย่าโกรธผม อย่าโกรธผมคุณหญิงบอกว่าเฮ้ยต้องพลตำรวจเอกวินัย ขอโทษด้วยเมื่อวานเนี่ย คนทำ artwork ไปใส่พันตำรวจเอก กราบขอโทษพี่วินัยด้วยก็แล้วกัน นะและแฟนคลับ เขาผมพูดว่าท่านเป็นพลตำรวจเอกเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เหมาะสมไหมไม่เหมาะสมนั่นอยู่ที่พรรคเขาพิจารณา อีกฝ่ายหนึ่งอดีตนายกปูและก็เจ๊แดง นะซึ่งเป็นน้องสาวอดีตนายกทักษิณเนี่ย เขาก็บอกเฮ้ย ดร.ชัยเกษมนี่เหมาะ เคยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในสมัยนายกปู อดีตเป็นอัยการสูงสุดกฎหมายเปรี้ย กฎบัตรกฎหมายเปรี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคน ที่ใกล้ชิดในตระกูลนี้หรือคนในตระกูลนี้มาเป็นนายก เพราะเขาลงทุนลงแรง นะลงทุนปั้นนะอย่างนายกปูเนี่ย ปั้นไม่ถึง2 เดือนนะ แรกๆไม่มีใครรู้จัก โทนี่แมวเขาปั้น2 เดือนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี อันนั้นก็เป็นทางของเขาเพราะว่าผลบุญ ของอีทำไว้เยอะแมวอ่ะ นะตอนเป็นนายกทำผลบุญไว้เยอะ ทำผลงานไว้มาก ทีนี้ พลเอกประวิตร ปกติเนี่ยใครถามอะไรไม่รู้ไม่รู้ ยังจะไม่รู้แล้วจะไปรู้เหรอแต่ดันเมื่อวานนี้พูดเยอะครับ พูดถึงพลเอกประยุทธ์ บอกว่า พลเอกประยุทธ์ได้ลงนามยกเลิกการมอบหมายให้พลเอกประวิตรดูแล4กรมของกระทรวงเกษตร ประวิตรบอกว่าได้คุยกับประยุทธ์ก่อนจะมีการออกคำสั่ง แต่ผมก็ยังทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานต่อไปเป็นทั้งประธานคณะกรรมการที่ดินประธานจัดการน้ำประธานอะไรโอ้ประธานจัดการน้ำด้วยเลยแล้วน้ำไปถึงไหนแล้วจัดการ โอ้จัดการมากี่ปีน้ำแม่งยังท่วมอยู่นะพี่วิทย์ พี่ป้อม อย่าคุยเลยเป็นผู้จัดการน้ำอ่ะผู้จัดการคณะกรรมการน้ำนักข่าวก็ถามกรณีที่พลเอกประยุทธ์ขอบคุณพรรค <coughs> พลังประชารัฐที่เสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายก ประวิตรบอกว่าเมื่อคุยกันแล้วก็จบ และก็ไม่ทราบว่าประยุทธ์จะย้ายพรรคหรือไม่ <laughs> นี่แหละประวิตรก็ยังไม่มั่นใจ ว่าประยุทธ์จะย้ายไปพรรคใหม่หรือไม่ คำถามนี้พลเอกประวิตรบอกว่ามันไม่น่าจะมีนะ มันจะตั้งพรรคหรือเปล่า พรรคสำรองที่ไหนล่ะใครว่า ก็พูดฉัดฉานไปเลยว่าไม่มีมาที่นี่แน่นอน แต่เวลานี้คนสนิทของลุงป๊อกอะ ลุงชิงอะ เขาก็ไม่ปฏิเสธเรื่องการตั้งพรรคเรื่องการทำพรรคเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจไทยบางคนไปหลงเศรษฐกิจใหม่ นะที่จริงเศรษฐกิจไทยใช่ไหม นักข่าวก็ถามว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่นี่เสนอชื่อหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกและทำไมพลังประชารัฐไม่เสนอชื่อลุงป้อมซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค ลุงป้อมก็มองไปที่ตีนตัวเองครับ <coughs> แล้วก็บอกว่าก็หัวหน้าพรรคมันเดินไม่ได้ <laughs> ยอมรับ ก็หัวหน้าพรรคมันเดินไม่ได้ แล้วผมจะไปน้อยใจอะไร เพราะผมเป็นคนเสนอเอง พรรคพลังประชารัฐไม่แตกแยกอยู่แล้วเสียง 100% ทุกอย่าง เรื่องพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลอดีตประธานยุทธศาสตร์ภาคใต้ของพรรคพลังประชารัฐไปตั้งพรรคการเมืองใหม่มันเรื่องของเขา มาถามอะไรผม เขาก็ไม่ได้มาล่ำลาอะไรผม เรื่องพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกมากกว่า2ชื่อหรือเปล่า อันนี้ก็เรื่องของผม ส่วนที่มีการพูดถึงรัฐธรรมนูญกำหนดให้นายกดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน8ปีไม่รู้ เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญจะตีความก็ไม่ได้กังวลอะไรคอยดูก็แล้วกัน ผมกับประยุทธ์เข้าใจกันดี <laughs> ว่ากันไป ว่ากันไปครับ นี่คือการเมือง ซึ่ง คือเราฟังแล้วก็ไม่ได้สาระอะไรหรอกครับ มันลับลวงพราง คือคืนไอ้สี่กรมไปเนี่ย สี่กรมเนี่ยธรรมนัสเขาลุ้น นะเพราะเขาเคยอยู่ช่วยกระทรวงเกษตรเป็นรัฐมนตรีอยู่ เขาก็ทำงานสี่กระทรวงเขาก็อยากจะสานต่อแต่ตัวเขาถูกไล่ออกถูกปลดออกขออภัย จากรัฐมนตรี เขาก็อาศัยลุงป้อมเนี่ยเป็นหุ่นเชิด ถึงลุงไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีจริงๆแล้วเนี่ย บรรดาพลพรรคเขาอยากให้ลุงป้อมเนี่ยไปรับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย แล้วลุงป๊อกเนี่ยลุกสักทีอยู่นานแล้วมหาดไทยเนี่ยจะ8 ปีแล้ว ลุกมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแทนประยุทธ์ ก็เหมาะสมดี แต่ประยุทธ์คิดนานหน่อยครับ เพราะว่า จะเอาเวทีในกระทรวงมหาดไทยเนี่ย มาครอบงำการเลือกตั้งหรือเปล่าซึ่งคนเขาวินิจฉัยกันอย่างนั้นเขาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างนั้น เมื่อยังไม่ได้ตรงนี้ก็เอาไอ้กรมของธรรมนัสคืนมา ธรรมนัสจะได้อาศัยเกษตร เรื่องเกษตรไปทำมาหากินหาเสียง ทำมาหาเสียงขอไปทำมาหาเสียง ปรากฏว่าก็คืนให้กับเฉลิมชัยรัฐมนตรีว่าการไปอีก เพราะประยุทธ์เกรงใจคือประชาธิปัตย์เนี่ยจริงๆแล้วลึกๆก็เป็น เด็กในคาถาของประยุทธ์เหมือนกัน ยุทธไปไหนเขาก็ไปด้วย ก็ดูให้ดีสังเกตให้ดีก็แล้วกัน ทีนี้ เอาพรรคอื่นค่อยว่ากัน นะ พลังประชารัฐเนี่ยเมื่อเกิดกรณีอย่างนี้ถามว่านัทเขาน้อยใจไหม พี่นัทเขาก็น้อยใจ น้อยใจเพราะกันเขาทุกอย่างอะ จนสื่อเขาบอกว่านี่คือการหักซ้ำสอง อกหักซ้ำสองน้ำตานองหน้า โดน ประยุทธ์หักแหลกแล้วแหกด่าน แหกด่านคือแหกเข้าไปในพลังประชารัฐถามว่าแหกได้ไหมถ้าประยุทธ์ ต้องการจะยึดพลังประชารัฐ ดูเกมนี้ให้ดีในวันประชุมใหญ่ ซึ่งจะมีการประชุมกันปลายเดือนนี้ ลุงป้อมบอกว่ากอดคอรักประยุทธ์จนสุดจะแหกตูดดมหรืออะไรก็แล้วแต่ แผนการมันมีอยู่ว่าถ้าวันนั้นลุงป้อมใช้สูตรเดิมแบบที่ขอนแก่น ที่อุ้มธรรมนัสมาเป็นเลขา ถ้าใช้สูตรอย่างนั้นก็คือลุงป้อม จะลาออกในวันประชุมใหญ่ปลายเดือนนี้ แล้วก็เคลียร์กันใหม่เคลียร์หน้าเสือกันใหม่ วันนั้นธรรมนัสจะต้องหลุดจากตำแหน่ง เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ มันก็มีทีมของประยุทธ์เข้ามา เวลานี้เริ่มเข้ามาแล้วเอาพีรพันธ์ เข้ามาสมัครเป็นสมาชิก เอาคนนู้นคนนี้เอาบิ๊กน้อยเข้ามาเอาอะไรเข้ามาเต็มไปหมด นั่นคือการวางแผนอย่างหนึ่งลับลวงพรางของทหาร ถ้าเขาจะไปซ้าย ทหารเขาไม่ไปซ้ายหรอกครับเขาจะไปขวา เขาจะออกข่าวว่าไปซ้ายจริงๆเขาไปขวา เพราะเขาทำการศึกเนี่ย เรื่องพวกนี้เป็นการลับของทหาร เขาจะไม่บอกให้ข้าศึกรู้ จำไว้ซะด้วยคำว่าลับลวงพราง ตอนยึดอำนาจมาปี57ประยุทธ์ก็ทำอย่างนี้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้จะประยุทธ์จะยึดอำนาจเพราะประยุทธ์พูดแล้วไม่มีใครจะยึดอำนาจนะบอกผมใครยึดอำนาจบอกผม <laughs> ก็ตัวเองจะยึดอำนาจก็ตัวเองก็รู้อยู่แล้ว เรียกประชุมสองฝ่ายฝ่ายนกหวีดกับฝ่ายเสื้อแดง ตกลงกันได้ไหมตกลงกันได้ไหม ดร.ชัยเกษมนิติสิริว่าตกลงกันไม่ได้ครับอย่างนั้นผมยึดอำนาจก็แล้วกัน คือเตรียมการแล้วไง ถึงคุณจะตกลงได้ไม่ได้เขาก็ต้องเดินไปอย่างนั้นคือลับลวงพรางที่ผมบอกไง ผมเล่าเรื่องนี้เพื่อมายืนยันว่านี่คือลับลวงพรางที่เขาจะเข้าไปยึดพลังประชารัฐ เพราะพรรคใหม่เวลานี้มันยังเป็นฟูนวุ้นอยู่ยังไม่รู้จะเลือกตั้งเมื่อไหร่ แต่ทำการวิเคราะห์ของผมผมว่าประยุทธ์เนี่ยจะลากยาวไปเรื่อยๆยังไม่เลือกตั้งคือถ้าปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย มันแรงมันจะกระเพื่อมเยอะ คนได้ก็ดีใจคนไม่ได้ก็เสียใจ เพราะ ดันวางชามข้าวแล้วไม่ตักข้าวไม่ตักแกงไม่ตัก อาหารไม่ตักกับข้าว และก็ไม่ได้ยื่นให้ใครไปกิน ในพรรคก็กระจองเงาแงสิ ผมถึงบอกมันไม่ใช่3ก๊กเวลานี้8ก๊กจะเชื่อผมหรือเปล่าก็ตามใจ ไม่เชื่อก็ได้ แต่สายสืบของเราเนี่ยมันบอกให้บุญรวีมัน8ก๊กนะเว้ย กูเชื่อมึง เพราะรู้แล้วแต่ละก๊กเขาก็เจนอะไรมาให้เสร็จก๊กสามมิตร <laughs> ก๊กสันติพร้อมพัฒน์ก๊กภาคใต้ โอ้ยอย่าไปจารนายเลย แต่เอาเป็นว่า เมื่อมีฤดูที่จะ ทิ้งกระจาดกันหมายความว่า สารทจีนตรุษจีนที่เขาโยน เขาเรียกงานทิ้งกระจาด นะมันก็ธรรมดาต่างคนก็ต่างแย่งอ่ะ ต่างคนก็ต่างแย่งเพราะอยากจะ ได้รางวัลอยากจะได้สิ่งของอยากจะได้ตำแหน่ง นี่ก็คือมันเป็นปกติของมนุษย์ที่มีกิเลสและตัณหาสสเขาก็มีกิเลสและตัณหาเป็นสสแล้วกูก็อยากจะเป็นรัฐมนตรี อยากจะเป็นรัฐมนตรีครับ นั่นคือความอยากของมนุษย์ ความอยากของมนุษย์ ผมนี่เข้าใจหมดถามว่าผมอยากเป็นนู่นเป็นนี่ คือถ้า เป็นเนี่ยอยากรับใช้ประชาชนมากกว่าแต่โอกาสมันไม่มีผมก็ถอยทุกสิ่งครับ ทำที่ทำเราทำได้ ทำที่เราทำได้และมีโอกาส มันเป็นปกติ ผมเข้าใจบรรดาสสอยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากจะเป็นนายกอยากเป็นนู่น อยากจะเป็นนี่อยากจะเป็นนั่น แล้วมันก็ทำให้แตกกระสานสั้นเซนกัน นะจนทำให้พรรคเนี่ย ไม่สามัคคีแต่วันนี้ครับ วิรัช รัตนเศรษฐ์เขาบอกจะไปกระชับสัมพันธ์กันวันนี้ วันนี้วันที่8ตุลา นะวันที่8ตุลา เขาจะไปกระชับสัมพันธ์กันยังไงก็ไม่ทราบ ส่วน จาตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกนะครับ บอกว่ากระแสการปรับคณะรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างว่าการที่มีคำสั่งนายกให้รองนายกดูแลงานกระทรวงเกษตร ก็แสดงให้เห็นว่ามีความขัดแย้งในรัฐบาลที่ยังไม่ลงตัว ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับประวิตร ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อบ้านเมืองเพราะการความขัดแย้ง ในเชิงอำนาจผลประโยชน์มีการแก้แค้นเรื่องการปลดคนออกจากตำแหน่งแต่ไม่เคลียร์กัน ทำให้เสถียรภาพทางการเมืองไม่แน่นอนเชื่อว่ารัฐบาลไม่มีทางที่จะบริหารงานราบรื่น ก็ใช่ของพี่อ๋อยนะ มันไม่ราบรื่นจริงๆไม่ราบรื่นครับ เพราะว่าคุณไม่สามัคคีกันประชาชนจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ยังไง จะมีแสงสว่างในอนาคตชีวิตได้ยังไง ผมพูดทุกวันคนตกงาน คนไม่มีจะกิน คนน้ำท่วมนี่ฆ่าตัวตายไปคนแล้ว รัฐบาลต้องรีบช่วยวันนี้ ต้องรีบช่วยเอาเงินเอาทองไปชดเชยให้พี่น้องทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากจากน้ำท่วม ไม่ใช่กระดิกกระเดี้ยทำอยู่วันนี้มันเกิดแล้วเขาไม่มีจะกินแล้ววันนี้ครับ จนพี่น้องประชาชนต้อง ฆ่าตัวตาย เพราะอะไรแล้วครับเพราะรัฐบาลไม่ได้เริ่มจะช่วยเหลืออะไรเลย นี่คือการเมือง ก้าวไกลก็มีปัญหา มันปกติอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปเครียดไปคิดอะไรมากอยู่กันไม่ได้ก็อย่าอยู่ ก็แค่นั้น เพราะว่าพรรคนี้ลึกๆลับๆภายในเนี่ย ผมรู้แต่ผมไม่อยากพูด นะ ไม่อยากพูดเดี๋ยวเพื่อนมาขาย วินสุธีราชัยสสบัญชีรายชื่อลาออกแล้ว เมื่อวันที่6 <coughs> วันที่6แล้วเมื่อวานนี้เขาก็ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดก็จะไปจดตั้งพรรคใหม่ นะ อีเป็นนายทุนใหญ่ฮะ ก็ครอบครัวเป็นเจ้าพ่อ ด้านเหล็กเส้นนะค้าขายเหล็กเส้นออกนอกค้าขายเหล็กอ่ะก็ จนมากจนพ่อค้าเหล็กจนจะมาตั้งพรรคชื่อพรรคของเขาก็คือรวมไทยยูไนเต็ด โอ้โหชื่อยังกับทีมฟุตบอลนี่ชอบเว้ยทีมพี่ชอบเว้ย ก็พอรู้จักกันนะครับตอนที่อยู่ด้วยกันพรรคเดียวกัน ก็เป็นคนที่พูดจาดีนะ ฉาดฉาน และเป็นคนจริงนะลูกผู้ชายตัวจริงเด็กรุ่นใหม่อายุยังไม่ถึงเท่าไหร่วะทีม30กว่ามั้งวินใช่ไหม อยู่ก็ไม่ได้ก็ไปก็แค่นั้นเองก็ยังมีอีกหลายคน เอาเถอะ ยังมีหลายคนคือเขาบอกว่าเขาอยู่กันไม่ได้ แล้วก็วินเนี่ย ไม่ได้ทำตามมติพรรค หนึ่งในนั้นก็คือไม่ลงชื่อแก้มาตรา112ในนามพรรคก้าวไกล คือมาตราเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยสสบางคนเขามีความจงรักภักดีสมาชิกบางคน มีความจงรักภักดีครับ เขาก็ถอยไม่เซ็น ถ้าถามผมเนี่ยผมพูดฉาดฉาน แต่ผมหลุดเข้าไปเผอิญน่ะผมถูกเทน้ำซะก่อนได้ 71,000 คะแนนแต่เอาไอ้ 30,000 40,000 เข้าไปผมถูกเทซะก่อน แต่ผมไม่ถูกเทผมก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ ผมก็ไม่เซ็นเหมือนกัน เพราะผมประกาศในรายการนี้ใครจะรังเกียจใครจะหนีแฟนคลับจะไปไม่เป็นไรครับ ผมบอกว่าผมมีความจงรักภักดีในสถาบันชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์อันนี้ชัดเจน ชัดเจน เป็นผมผมก็อยู่ไม่ได้ วินเขาอยู่ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เซ็นชื่อที่จะแก้กฎหมายมาตรา112หลายพรรคเอาอย่างพรรคเสรีรวมไทยเขาก็ไม่เซ็นแก้ เขาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสถาบันพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสถาบัน มันเป็นอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนครับ ความเชื่อของแต่ละคน เมื่อพรรคนั้นเขาเชื่อของเขาอย่างนี้ ว่าเขาจะต้องปรับปรุงแก้ไขสถาบันให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นก็เรื่องของเขา <coughs> ซึ่งเวลานี้ <coughs> มันก็มีเรื่องที่จะไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วที่ไปล้วงลูกแล้วก็ไปอะไรอะไรกันนะผมก็ไม่อยากจะพูดตรงนั้นเอาตรงนี้หน่อย เอาตรงนี้หน่อย หักธรรมนัสรอบสองแล้วก็ ให้จับตาปลายเดือนนี้ครับ นะ จะแหกด่านกับปลายเดือนนี้และสิ่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเอาไงกันแน่ตู่มันอยู่8ปีไหมนี่8ปีหรือยัง นะก็จะตีความมันยังไง ประยุทธ์ก็ให้วิษณุตีความ แต่วันนี้สุทินคลังแสงเขาแจง3เหตุผลวิษณุเปิด ปมเปิดประเด็นอายุรัฐบาลประยุทธ์ตามมาตรา158เพราะป้องกันวิกฤตทางการเมืองบอกประชาชนเตรียมรับมือต้องทนทุกข์ไปอีกนานแค่ไหน สำหรับประยุทธ์เนี่ยนะ สุทินคลังแสง พรรคเพื่อไทยประธานคณะกรรมการวิปฝ่ายค้านก็แล้วกัน เขาก็บอกว่าประยุทธ์เนี่ยข้องใจฝ่ายค้านที่เปิดประเด็นมาตรา158ขึ้นมาทำไมทำเร็วจังเอ้า ก็คนเขาสงสัยก็ต้องมาเคลียร์กัน เพราะเวลานี้ประชาชนกำลังทนทุกข์กับการบริหารงานของประยุทธ์ ได้ทราบว่าจะทนทุกข์ไปอีกนานเท่าไหร่จะทนทุกข์เมื่อไหร่และอาจจะถูกเทคนิคทางกฎหมายต่ออายุความทุกข์ออกไปอีกเท่าไหร่ นี่เขาทุกข์จริงๆนะประชาชนทุกข์ อยากให้ไปวันนี้พรุ่งนี้ ฉะนั้นเขาบอกว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีการเขียนแบบขุดหลุมพรางวางกับดักและหมกเม็ดซ่อนเงื่อนไว้หลายจุด จุดใดที่พบว่าและเกรงใจว่าจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตก็รีบมาสิรีบมาเคลียร์กันแต่เนิ่นๆประชาชนเขาจะได้รู้ อันนี้เห็นด้วยครับ เห็นด้วยจะได้รู้ ว่าเฮ้ยมึงจะเอาไงเอาให้มันชัด เอามาชัดเหมือนผมพูดเรื่องเบต้ากลูแคนเนี่ย ผมก็พูดชัดเจน พูดชัดเจนมีหลักฐานยืนยันชัดเจนผมถามว่าคนระดับปลัดกระทรวง อดีตปลัดกระทรวง หมอเนี่ยกระทรวงสาธารณสุข ออกมาเขียนหนังสือชื่อเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยค้นพบ นั้นมีไหม คนระดับนี้ของไม่ดีซีซัวพูดได้ยังไงเขียนได้ยังไง เมามาหรือเปล่า อาจารย์สมศักดิ์ในคนนับถือเยอะผมก็นับถือท่านท่านเขียนท่านเอาหลักวิชาการเอาผลการวิจัยของมหาลัยหลายแห่งนะครับอย่างที่ผมบอกมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์ในหลายแห่ง30 กว่ารายงานผลการวิจัยนะแล้วบอกว่ามันดีที่สุดณขณะนี้นะ ดีที่สุดเรื่องสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันผมก็เห็นว่าพวกเราเนี่ย ภูมิคุ้มกันหลายท่านไม่ดีหลายท่านบกพร่อง ก็แนะนำไอ้เรื่องไอ้เบต้ากลูแคนคำว่าเบต้ากลูแคนเนี่ย มันเป็นชื่อสามัญ ยี่ห้ออะไรเนี่ยผมไม่บอกแต่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ย เขาจะอธิบายให้ท่านฟังเพราะรายการผมบางทีผมไม่ใส่ข้างในก็เกรงใจท่านวันนี้เอาท้ายนิดเดียว นะทั้งที่ผมก็โฆษณาได้ เพราะว่าเรามีใบอนุญาตโฆษณามีคอนะครับ จากอย.บอกว่า ซื้ออาหาร ชื่ออาหาร นะ ชื่ออาหารและเลขทะเบียนอย.มีครับ เบต้าวันวงเล็บเบต้ากลูแคนจากยีสต์วิตามินซีวิตามินอีโคเอนไซม์ Q10 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้าวัน ได้รับอนุญาตจากอย.นะฮะให้โฆษณาได้วันที่1มีนาปี59หลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีใบอนุญาตใหม่ เราไปขอโฆษณาให้อนุญาตโฆษณาได้ในเครื่องขยายเสียงวิทยุกระจายเสียงทีวีหรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ชัดเจน เลขที่ใบอนุญาต 1005/59 นะครับ1มีนา นะเรื่องของเบต้าวันก็คือเบต้ากลูแคนนั่นแหละตอนนี้ เขาก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดหลายท่านบอกมาที่ผมว่าติดต่อไม่ได้เกรงใจตอนเช้าๆผมเกรงใจท่านคือลูกค้ามันเยอะ2สาย3สายเนี่ยมันเยอะนะครับ เพราะท่านเนี่ยเป็นห่วงในสุขภาพครอบครัว ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงตัวท่านเอง เขาอยากจะสร้างภูมิต้านทานก็เลี้ยวไปนี่เขาเรียกแพทย์ทางเลือก นะไม่ใช่สมุนไพร ไม่ใช่ยาเคมีเขาสกัดจากยีสต์ขนมปังซึ่งดีที่สุด ดีที่สุด และชนิดเข้มข้นนะครับ ชนิดเข้มข้นและต้องมีเครื่องหมายอย.นี่ครบเครื่อง ผมถึงบอกท่านว่าสบายใจหายห่วง ก็หลายท่านสั่งมาก็พยายามรีบส่งแต่ตอนนี้บางแห่งก็ติดเรื่องน้ำท่วมบ้างก็ติดเรื่องโควิดบางแห่งไปรษณีย์ป่วยกันทั้งไปรษณีย์ก็ลำบากต้องเปลี่ยนอันนู้นเปลี่ยนอันนี้เพราะมันมีที่ส่งหลายแห่ง นะส่งทางไปรษณีย์ส่งทาง บริษัทที่เขารับส่งนะ หลายแห่งนะครับเราก็จัดการให้สำหรับบรรดาแฟนคลับ ขอบพระคุณมากครับที่ช่วยกันสนับสนุนและก็ให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรงส่วนท่านไม่มีกำลังซื้อก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงทำใจสบายก็ไปทานอาหารที่มันมีประโยชน์ นะ อาหารที่มันสร้างภูมิต้านทานได้มีเยอะของเราสมุนไพรก็มีเยอะครับ มีเยอะท่านไปค้นคว้าดู ในอินเทอร์เน็ตหรือในสื่อต่างๆเขาจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันสร้างอะไรต่างๆแต่เบต้ากลูแคนนี่มันสกัดเข้มข้นมาแล้วครับ แทนที่จะกินเห็ดเป็นกิโลกิโลไม่ต้องอะกินในเบต้ากลูแคนวันละเม็ด2เม็ด เพราะเขามาสกัดเข้มข้นแล้ว นี่คือทางออกที่จะช่วยสร้างภูมิต้านทานสู้กับเชื้อราไวรัสปรสิตหรือโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่าง <coughs> ที่เขามีผลการวิจัยมาแล้วขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ขอบพระคุณจริงๆสำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับขนานแท้และช่วยกันแชร์รายการนี้ให้ทะลุไปถึงดาวอังคารขอบพระคุณจริงๆท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่ กดติดตามไว้ครับ ท่านจะพบกับบุญรวีเป็นประจำกราบขอบพระคุณจริงครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ